อนิจจังอยู่แล้วนะอนิจจังนี่เป็นตัวช่วยนะเป็นตัวช่วยตัวจริงที่จะ ช่วยบรรเทากฎของอิทัปปัจจยตาคือกฎของกรรมกิเลสวิบาก เพราะคนเราเนี่ย จะต้องพบเจอกับกรรมกิเลสวิบากอยู่สม่ำเสมอไม่ว่าเรียนทำงานมีชีวิตคู่ หรือว่า หาประสบการณ์ต้องการความสำเร็จหรือว่าพักผ่อนในชีวิต หรือว่าทำความดี ส่วนตัวเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่หรือว่าสาธารณประโยชน์ กรรมก็คือ กฎที่ว่าก็คือ กฎอิทัปปัจจยตาคือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดเมื่อสิ่งนี้ไม่เกิดสิ่งนี้ก็ไม่เกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับเมื่อสิ่งนี้ไม่เกิดสิ่งนี้ก็ดับเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ไม่เกิด กฎเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าเป็นกฎธรรมชาติที่ เราฝืนไม่ได้แต่มีตัวช่วยอยู่คือความเป็นอนิจจัง เช่นเราทำความดีไปมีคนติคนว่าคนชมไม่เห็นด้วยไม่ช่วยไม่เชื่อไม่ชอบ มีการ ว่ากล่าว ติตำหนิหรือว่าด้วยความอคติ เราก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นสลัดหลุด สิ่งที่เรียกว่าวิบากที่เกิดจากการทำความดี เพราะว่าโลกนี้มันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกแบ่งศิษย์แบ่งอาจารย์แบ่งธรรมะแบ่งนิกาย หรือว่าแบ่งเขาเรียกว่าแยกย่อยแต่โดยความ องค์รวมแล้วก็คือ ยึดติดไม่ได้นะมันจะต้องหลุดต้องผ่านต้องพ้นไม่ว่าเราจะศรัทธาชอบเชื่อช่วยใคร แต่ในที่สุดเราก็ไม่สามารถเชื่อหรือว่าชอบช่วยใครได้จะต้องหลุดต้องคลาย ความรักความห่วงความกังวลกิเลสกรรมวิบากก็เหมือนกัน ที่เรายินดียินร้ายกันนั้น ในที่สุดก็ต้องจางคลายดับหายไป ไม่มีใครเชื่อหรือว่าชอบช่วยยึดติดผูกพันในสิ่งใดได้ เพราะกฎอิทัปปัจจยตาเหมือนมีไฟมีเชื้อ เมื่อหมดเชื้อก็หมดไฟหรือว่าหมดไฟนะเชื้อก็ไม่ติด สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกันการสรรเสริญนินทาความสุขความทุกข์ ความสบายความไม่สบายความสุขความทุกข์ยากลำบาก สิ่งเหล่านี้เกิดจากกฎอิทัปปัจจยตาทั้งหมดนะบางอย่างเราอยากมีกรรมร่วมกันอยากมีกุศลร่วมกันก็ร่วมกันไม่ได้อยากเป็นญาติธรรมก็เป็นญาติธรรมไม่ได้อยากมีความรักกัน ทำไมเราเลือกไม่ได้เราจะรักใครสักคนหรือว่าจะเกลียดจะทำร้ายใครทำไมทำไม่ได้ หรือว่าเราไม่อยากให้เขาว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายเราหรือว่าไม่อยากให้รักให้ชอบให้สนใจเราเราก็ห้ามไม่ได้ เขาเรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตาเมื่อเราฝืนกฎไม่ได้เราเดินอยู่ในกฎเราเล่นอยู่ในกฎเกิดมาในโลกนี้ แต่มีอนิจจังเป็นตัวช่วยนะเราก็ มีอนิจจัง เมื่ออนิจจังอนิจจังอยู่แล้วเนี่ยมันก็สลัดหลุดออกจากสิ่งที่มาครอบงำเราที่เราไปมองไปอ่านไปฟังไปรู้ไปเห็นไปคิดไปพูดไปทำ ที่มันย้อนกลับมา โดยสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่คนอื่นทำให้บ้างเราทำเองร่วมกันทำบ้าง ฉะนั้นอนิจจังนี่เองเป็นตัวช่วยทางออกที่รอดปลอดภัยหลุดพ้นในที่สุด ฉะนั้นให้มองเห็นอนิจจังเป็นที่พึ่ง แต่เมื่อเรามีอนิจจังเป็นที่พึ่ง เราก็มีเครื่องมือที่จะสลัดตนออกจากการครอบงำและตอกย้ำจากโลกธรรม จากโลกวัชชะ หรือว่าจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ จากเรื่องราวที่พบเจอ จากประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลาย เพราะคนเรานี่ต้องพบเจอทั้ง อารมณ์ ความรู้สึก ความคิด คำพูดการทำ จิตใจ ที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง จิตใต้สำนึกธาตุแท้สัญชาตญาณ ของคนแต่ละคนแต่ละวัยแต่ละเพศที่มีระดับสติปัญญาที่อ่อน สติที่ไม่มั่นคง ว่าจิตที่ ไม่ดีนะเป็นจิตที่วิปลาสเป็นสติปัญญาที่ไม่ ชัดเจนแจ่มแจ้งในความเป็นน้ำหนึ่งเดียวใจกัน เพราะคนเราชอบแตกความสามัคคีชอบ เห็นคนอื่นดีกว่าทนไม่ได้ เพราะเราอิจฉาริษยา หรือว่าชอบมีความคิดเห็นเป็นตัวเป็นตน ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหาได้มีตัวตนอยู่อย่างแท้จริงและถาวรไม่ แต่คนเราก็อดไม่ได้รู้หมดเข้าใจหมดแต่อดไม่ได้ที่เป็นอย่างนั้นเพราะไม่เข้าใจกฎ นะกฎก็คืออดไม่ได้ แต่ถ้าใดสิ่งใดเราอดไม่ได้เราควรที่จะสลัดสละไม่ควรไปตอกย้ำไม่ควรไปติไปว่าไปกล่าวไม่ควรไปเนื่องด้วย ควรจะอยู่นอกเหนืออย่างสงบสงบ อยู่อย่างปล่อยวางอยู่อย่างไม่ยึดติด ถ้าเรายิ่งแบ่งแยกปรุงแต่งนะผลสุดท้ายกรรมตีกลับทำให้เราเป็นคนผิดทำให้เราเป็นคนไม่ดีในสายตาของตัวเองเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก สัญญาวิตกจะเข้ามาก่อกวนสมาธิและสติเราไม่ให้สงบไม่ให้อารมณ์ปลอดโปร่งไม่ให้จิตใจโล่งผ่อนคลาย ที่เป็นอย่างนั้นเพราะเราเห็นผิดเห็นดีเห็นชั่วเห็นถูกเห็นไม่ดีเห็นไม่งามไม่เหมาะไม่ควรการมีความเห็นอย่างนี้เป็นความเห็นที่เรารู้สึกนึกคิดปรุงแต่งไปเอง โดยความเป็นจริงแล้วมันเป็นแค่สมมุติของ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชาติแต่ละเผ่าพันธุ์แต่ละสถานที่หากเรายึดติด เราจะไม่สามารถอยู่นอกเหนือ สัญชาตญาณอยู่นอกเหนือนิสัยธาตุแท้ของตัวเองได้จะเป็นคนที่ตอกย้ำหมกมุ่นวิตกสัญญากามพยาบาทวิกิจฉาความลังเลสงสัยนิวรณ์ ก็จะบังเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะ เพราะว่าเราไม่มีความเห็นชอบนะมีแต่ไม่เห็นด้วย ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเราไร้การศึกษา ไร้การศึกษาในเรื่องของ สติปัญญา เพราะว่าสติปัญญาเราถูกจำกัดด้วยความ รู้ความเข้าใจเขาเรียกว่าไม่ปลงไม่ปล่อยไม่วาง ฉันให้ปลงให้ปล่อยให้วางดีๆทุกคน อย่าเอา ความคิดเห็นของตนเองเป็นที่ตั้ง ให้เอาความเป็นอนิจจังเป็นที่พึ่ง เมื่อคนเรามีอนิจจังแล้วคนเราก็จะมีที่พึ่ง ไม่ไปจริงจัง กับสิ่งที่พบเจอ คนเรามัวแต่จริงจังกับสิ่งที่พบเจอก็เลยไม่สามารถที่จะ อยู่นอกเหนือสังสารวัฏได้ มัวแต่หมกมุ่นตอกย้ำ เพราะคนเราหมกมุ่นตอกย้ำอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า ความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้คนเราสร้างปัญหากับตัวเองและผู้อื่นทำให้เราไม่แล้วแล้วไปไม่อโหสิไม่คลี่คลายผ่อนคลาย ฉะนั้นให้คลี่คลายผ่อนคลายให้อโหสิไม่ต้องตอกย้ำ นะเพราะว่าคนเราไม่จำเป็นต้องคิด ตามกรรมไม่ต้องคิดตามเจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องคิดไปเองไม่ต้องรู้สึกไปเองเห็นสักว่าเห็นซะรู้สักว่ารู้ ได้ยินสักว่าได้ยินทราบสักว่าทราบกายสักว่ากายเวทนาสักว่าเวทนาจิตสักว่าจิตธรรมสักว่าธรรมเพราะสิ่งเหล่านี้ตกอยู่ในกฎอิทัปปัจจยตาคือกฎที่มัน เกิดมีเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยหรือไม่มีไม่เกิดเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ตัวอนิจจังนี่แหละจะเป็นตัวช่วยสลัด สลัดกฎเหล่านี้ให้เราไม่ต้องไป จมแช่สารวนหมกมุ่นยึดติดผูกพันกับสิ่งร้ายๆที่เข้ามาที่เราพบเจอที่เป็นสภาพแวดล้อมเป็นสังคมเราจะได้อยู่ไม่ว่าในความฝันหรือความจริงหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกแห่งสมมุติโลกแห่งสัจจะ ฉะนั้นเราอยู่นอกเหนือโดยการที่ว่าอนิจจังอยู่แล้วอนิจจังอยู่แล้วดีๆทุกๆคน ให้ปฏิบัติอย่างนี้สุขขังเสติ